ยังคงเสิร์ฟโดยเบอร์ 5 นะคะสิทธิชัยนะเอาฉลับบล็อกนะคะแต่โอกาสเอามาค่ะ โอกาสตรักอีกกี้ค่ะ ใส่มาค่ะเบอร์ 9 เนาะเนาะลงไปเลยค่ะโอเคเสิร์ฟโดยเบอร์ 9 นะคะ ครับ แม่นเจ้าเป็นคนเหนือเจ้า สุโขทัยนะคะสุโขทัยต้องแก้ไขกันนะคะตอนนี้นะคะ เป็นโอกาสของพิจิตรอีกรอบค่ะโยกมาหัวเสาใส่ลงไปค่ะแต่ยังได้นะสุโขทัยใส่เหมือนกันนะรับมาขออีกรอบค่ะ3 เมตรหลัง ยังรับขึ้นได้อยู่นะ
ตรงแล้ว นะได้
ถูกต้องที่สุดนะคะ โอเคเลยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เบอร์ 2ด้วยนะคะ หรือจะฝากกดใจเดี๋ยวหนูเอาใจไปส่งให้เขาก็ได้นะคะ เบอร์ 2คนดูใน Facebook ด้วยนะคะ สามารถเมนพูดคุยกันหน่อยก็ได้นะคะ
ยังไง มีหลัง ยังอยู่ไปแล้วเราแคปเป็นรูปเลยไหมอาจารย์
ก็เพราะในคลิปนั้นไม่มีอาจารย์ไงเมื่อกี้ อาจารย์สวดฮะอาจารย์ไม่ได้ดูไงเนี่ย
โปรเหมยตู
เหมยตูเมื่อคืนฉันแต่งเล่นเลยค่ะ
ยกเลิกเลยดิ
ฉันใส่วิกให้เด็กทุกคนเลยที่ใครไม่มีผมอะ ยกเลิก